ครับจริงๆแล้ววัคซีนป้องกันโควิดทั่วโลกเลยเนี่ยนะครับมีอยู่ 4 ชนิดใหญ่ๆ แต่ที่มีอยู่ในประเทศไทยและกำลังจะนำเข้ามานะครับมีอยู่ 3 ชนิดนะครับนั่นก็คืออันที่ 1 เลยก็คือของประเทศจีนนะครับเป็นเชื้อตายหรือ inactivated virus ชื่อว่า Sinovac นะครับอันที่ 2 ของประเทศอังกฤษนะครับก็คือ AstraZeneca และวัคซีนประเภทที่ 3 อันสุดท้ายที่กำลังจะนำเข้ามาก็คือของ Pfizer นะครับเป็นวัคซีนชนิด mRNA นะครับลักษณะวัคซีนแต่ละชนิดแตกต่างกันเยอะนะครับโมกพูดถึงอันที่แพร่หลายตรงนี้ก่อนเนาะนะครับนั่นก็คือของ Sinovac และ Sinopharm ซึ่งในบ้านเราจะเป็นของ Sinovac หรือชื่อการค้าก็คือ CoronaVac นะครับ CoronaVac เป็นการเอาเชื้อตายหรือว่า dead virus หรือแปลเป็นไทยให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือซากศพของเชื้อไวรัสที่ตายไปแล้ว เหมือนทหารตายมาให้กองทัพบัญชาการของเราเนี่ยเรียนรู้ว่าอ๋อเขามีดาบ มีหอก มีปืน มีโล่อะไร ให้เราเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันเลียนแบบว่าถ้าเราไปเจอเขาจริงๆแล้ว เราจะต้องต่อสู้กับเขายังไง แน่นอนครับการทำแบบนี้ประสิทธิภาพอาจจะไม่ได้สูงที่สุด ตามงานวิจัยนะครับที่หมอเห็นก็คือมีประสิทธิภาพประมาณ 50% วัคซีนแบบที่2นะครับก็คือของ AstraZeneca ซึ่ง AstraZeneca นี้เป็น viral vector นะครับ viral vector แปลเป็นไทยก็คือเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของเจ้าไวรัสที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาดัดแปลงให้ ไวรัสเนี่ยเป็นหมันนะครับพอเข้าไปในเซลล์ของเราไม่สามารถแพร่เชื้อได้ แล้วนักวิทยาศาสตร์ก็ต้องเอา viral vector เนี่ยไปมีพาหะนำเข้าไปในเซลล์ของเรา นั่นก็คือเชื้ออะดีโนไวรัสของลิงชิมแปนซีนะครับซึ่งพอเราฉีด AstraZeneca นี้เข้าไปเซลล์ของเราก็จะเอา viral vector เนี่ยก็คือส่วนหนึ่งของไวรัสที่ไม่สามารถแบ่งตัวได้ เข้าไปอ่านเข้าไปวิเคราะห์ให้เราสร้างนะครับโปรตีนหนามจำลองนะครับเหมือนกับว่าเซลล์ของเราเนี่ยเป็นเชื้อไวรัส แต่จริงๆ แล้วมันยังเป็นเซลล์ของเราอยู่ทำให้ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยสามารถสร้างแอนติบอดีเฉพาะเจาะจงต่อโปรตีนหนามนั้นๆ ได้นะครับดังนั้นประสิทธิภาพตามงานวิจัยก็จะสูงกว่าของซิโนแวคหรือซิโนฟาร์มครับอยู่ที่ประมาณ 70-80%ส่วนวัคซีนอันที่3นะครับที่คนไทยเรากำลังจะนำเข้ามานั่นคือของอเมริกานะครับของไฟเซอร์เป็นวัคซีนแบบ mRNA นะครับ mRNA ย่อมาจาก Messenger Ribonucleic Acid นะครับหรือเป็นส่วนหนึ่งของเจ้าไวรัสที่พอเข้ามาแล้วเนี่ยร่างกายเราเนี่ยจะสามารถ transcribe หรือว่าสร้างโปรตีนอันใหม่ แล้วร่างกายเราก็จะ translate โปรตีนนั้นออกมาเป็นแอนติบอดีให้เราเนี่ยมีภูมิไปต่อสู้เมื่อเรารับ เจ้าไวรัสนั้นเข้ามานะครับ ซึ่งงานวิจัยเนี่ยพบว่าของไฟเซอร์นะครับของ mRNA เนี่ยมีประสิทธิภาพสูงที่สุดถึง 90-95% และนวัตกรรมนี้นะครับเป็นนวัตกรรมอันแรกของวัคซีนไวรัสก็คือวัคซีนแบบ mRNA ทำไมเราถึงควรฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 นะครับ เพราะการที่เราฉีดป้องกันเนี่ยนะครับทำให้ร่างกายของเพื่อนๆนะครับมีภูมิคุ้มกัน พอเพื่อนๆติดมาแล้ว เพื่อนๆอาจจะไม่มีอาการไม่มีโรค หรือถ้าเป็นโรคอาการก็อาจจะไม่รุนแรง และทำให้โอกาสที่ไวรัสเนี่ยมันจะก๊อปปี้ตัวเอง โอกาสที่ไวรัสมันจะ กลายพันธุ์เนี่ยก็ลดน้อยลงนะครับทำให้ลดอัตราการ 1 เลยก็คือการแพร่กระจาย 2 ลดอัตราความรุนแรงนะครับ 3 ลดภาวะแทรกซ้อนได้ เพราะเรามีอาวุธสู้กับเขาอยู่แล้ว แล้วก็ 4 พอเรามีอาวุธสู้กับเขาอยู่แล้ว ไวรัสก็จะตายไม่มีโอกาสที่เขาจะมาก๊อปปี้ตัวเอง เพิ่มโอกาสที่เขาจะกลายพันธุ์ให้เป็นพันธุ์ที่น่ากลัวน่ากลัวขึ้นนะครับใครควรได้รับวัคซีนป้องกันโควิด-19 นะครับจริงๆแล้วก็คือทุกคนเลยนะครับทีนี้คำถามที่ดีกว่านั้นก็คือใครดีกว่าที่เราอาจจะต้องพึ่งเฝ้าระวังหรือว่าอาจจะต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับก็คือ1เลยถ้าเพื่อนๆมีโรคประจำตัวอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองนะครับเพื่อนๆปลูกถ่ายอวัยวะหรือเพื่อนๆกินยากดภูมิหรือเพื่อนๆกำลังป่วยเป็นไข้ไม่สบายอยู่ตอนนี้อาจจะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะครับหรือเพื่อนๆมีโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคเม็ดเลือดขาวทำงานผิดปกติหรือจะเป็นโรค HIV นะครับหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ภูมิคุ้มกันของเพื่อนๆเนี่ยผิดปกติไปรวมถึงถ้าเพื่อนๆมีอาการแพ้ต่ออาหารทะเลต่อไข่หรือว่าต่อสารอาหารที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีอาการรุนแรงไม่ว่าจะเป็นผื่นขึ้นหายใจหอบเหนื่อยนะครับหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือบางทีอาจจะเป็นลมไปหรือถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยเคยมีประวัติว่าฉีดวัคซีนมาแล้วนะครับมีอาการรุนแรงก็อาจจะต้องบอกให้คุณหมอและคุณพยาบาลที่จะดูแลเพื่อนๆในการฉีดก่อนด้วยนะครับและอีกภาวะแทรกซ้อนหนึ่งที่เพื่อนๆต้องเฝ้าระวังก็คือถ้าเพื่อนๆมีโรคประจำตัวเกี่ยวกับโรคเลือดนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคเลือดออกง่ายนะครับโรคลิ่มเลือดอุดตันนะครับหรือโรคหลอดเลือดในสมองตีบแตกอุดตันหรือถ้าเพื่อนๆกินยาละลายลิ่มเลือดหรือว่ายาที่ทำให้เลือดเพื่อนๆเนี่ยอาจจะมีการควบคุมการแข็งตัวนะครับผิดปกติอันนี้เพื่อนๆต้องแจ้งให้คนที่จะฉีดก่อนนะครับอย่างละเอียดว่าโอเคเนี่ยเรามีโรคประจำตัวอะไรนะครับเรากินยาอะไรอยู่นะครับเรามีภูมิคุ้มกันบกพร่องไหมนะครับแล้วเราเนี่ยป่วยเป็นอะไรหรือเปล่าแล้วเราแพ้อาหารแพ้สารอะไรไหมนะครับหรือเราเคยมีประวัติฉีดวัคซีนมาแล้วมีอาการไม่พึงประสงค์อะไรบ้างต้องแจ้งรายละเอียดทุกอย่างให้กับคนที่จะดูแลเพื่อนๆนะครับ